สวัสดีค่ะคุณผู้ชมบินจากกระบี่และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปรับรถนะคะ ซึ่งบริษัทนี้เลยที่เราทำการเช่าไว้เนาะเราจะเอารถไว้ใช้ในระหว่างที่เราจะกลับบ้านบุรีรัมย์สุรินทร์กันค่ะคุณผู้ชม บริษัทนี้ก็คือดีมากๆค่ะเจ้าจะมีสาขาอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ เราไปเที่ยวประเทศไหนที่ว่าจะเช่ารถใช้เองเราก็จะเช่ากับบริษัทนี้เป็นประจำค่ะพี่น้อง ตอนอยู่กระบี่เฮาก็เช่ากับบริษัทนี้เช่นกันนะคะ และตอนนี้กำลังนั่งรอรถค่ะเขาเจ้ามีบริการรับส่งฟรีไปเอารถอยู่บริษัทนะคะ
เฮ้แพนกวินหนูจะไปไหนแพนกวิน แพนกวินไปไหนแพนกวิน
Hotel.
Hotel ไม่ใช่ hotel กลับบ้านเราเร็วเร็ว เร็ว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 
Yes, a penguin.
และนี่ก็จะเป็นรถตู้นะคะที่มารับส่งนะคะ พวกเราไปยังที่จอดรถไปยังที่รับรถเนาะแต่เวลากลับนะคะพอเอารถมาส่งตรงนี้แล้วเขาเจ้าก็จะมีรถตู้มาส่งเฮาที่สนามบินเช่นกันค่ะพี่น้อง และตอนนี้เฮากำลังรับรถค่ะก็เช็คว่ามีร่องรอยอีหยังแน่นู่นนี่นั่นหลังจากเรียบร้อยแล้ว พร้อมเดินทางกันได้ค่ะ
Welcome to Saraburi.
ถึงสระบุรีแล้วดอกคูณเหลืองอลาม สัญลักษณ์สงกรานต์มาแล้ว
ตอนแรกว่าจะแวะเยี่ยมพี่ทหารอยู่ค่ายนะคะ แต่ว่าคือเขาเจ้าบ่ให้เขาเยี่ยมนอกจากวันเสาร์และอาทิตย์ดังนั้นเราจะเลยไปบ้านเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ ป๊าป๊าผัดกะเพราไข่ดาว อร่อยไหมป๊า
Mama.
อร่อย หนูกินอะไรคะก๋วยเตี๋ยวไก่
ยากระเจียวไก่
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมาก แล้วก็น้ำเขียว ถูกใจ
บ๊ายบาย
อร่อยมากครับ
บ๊ายบาย
ใกล้จะถึงบ้านแล้ว แต่ว่าฝนตกหนัก ฝนตกฟ้าร้อง
และตอนนี้นะคะเฮาก็ออกจากอำเภอนางรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งลมฝนพายุก็บ่เบาลงเลยค่ะพี่น้องแล้วก็แถมยังมีฟ้าร้องฟ้าแลบกันอยู่แบบว่าตลอดทางเลยเนาะแล้วก็เฮาก็ค่อยๆขับไปแหละพี่น้องช่วงนี้ก็คือแบบฝนตกอากาศค่ำแนมบ่เห็นหยังมืดไปหมดเลยแล้วเฮาก็จะค่อยๆไปเอานะคะ เพราะว่าบางช่วงเส้นทางก็บ่มีไฟในข้างถนนนะคะ และตอนนี้เฮาก็มาถึงเมืองบุรีรัมย์กันแล้วนะคะ ฝนเริ่มหยุดตกแล้ว แต่ก่อนที่จะไปไสมาไสต่อก็ขอแวะเซเว่นอีเลฟเว่นอีกจักรอบก่อนค่ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักรอบแล้วนะคะ ในการแวะเซเว่นนะคะบ่ว่าแต่น้องอเล็ก happy เด้ป๊าป๊ามาม่าก็ happy เช่นกันนะคะ เพราะว่ามีของกินหลากหลายเยอะมากนะคะ สะดวกอีหลีค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็จะบอกน้องอเล็กว่าอยากหยังหยิบเลยหยิบเลยแล้วก็กินให้แบบเต็มอิ่มเต็มหยังเลย
นี่ถั่วป๊าป๊าถั่ว ป๊าอัลมอนด์เฮีย
Yeah, big. Or one small.
ตกพรำพำเข้าเซเว่นออกเซเว่นตลอดทางเลย ตอนนี้ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะฝนตก แวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง หน้าเซเว่นอีเลเว่น ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองบุรีรัมย์นะคะป๊าป๊าอยู่ไหนนี่ป๊าอยู่ไหนนี่
Buriram.
บุรีรัมย์แล้วอยู่ในเมืองบุรีรัมย์แล้วนะคะ
Our hotel.
ก็ว่าจะพักที่บุรีรัมย์คืนนี้ เพราะว่าไปไม่ถึงฝนตกค่ะ พายุลมแรงด้วย ก็เลยแบบเข้าเซเว่นนะคะ แล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก่อนนะคะ แล้วก็นี่เลยก๋วยเตี๋ยวแชมป์บอกเพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวแชมป์นะคะ กินแล้วก็เดี๋ยวจะแวะหาที่นอนแถวๆนี้นะคะ ในเมืองบุรีรัมย์ค่ะ โอเคไหมอเล็ก
อือ
อือฮึหนูได้อะไร
ของเล่น
ของเล่น โอ้อากาศเย็นสบายฝนตกนะคะ มาเส้นหมี่หมี่ขาวลูกชิ้นของอเล็กบะหมี่มีเหลืองลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้นเนื้ออาชิมดูอร่อยไหมลูก
Nein, es ist nicht so
ฮะสดระวังร้อนนะ โอเคไหม
อืม
อืม <laughs> โอเคซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆแก้หนาวนะคะฝนตก
ตอนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือว่าฝนสาดมาใส่อยู่เช่นกันเนาะ แต่ว่าพี่ๆอยู่ในเซเว่นเพิ่นบอกว่าเอามากินในเซเว่นก็ได้ เพราะว่าเขามีหม้องนั่งอยู่ แต่เราก็เลยนั่งแบบว่าชมวิวกับฝนตกพร้อมค่ะ ซดก๋วยเตี๋ยวก็คือแบบโอเคไป และตอนนี้คือหลังจากออกจากเซเว่นมาน้องอเล็กก็หลับค่ะพี่น้อง ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นต้องหาที่พักสำหรับคืนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ได้พักผ่อนยืดเส้นยืดสายก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้าเราก็มาตั้งแต่เช้าจากกระบี่เนาะ แล้วก็มาถึงสุวรรณภูมิเราก็ต่อกันมาที่บุรีรัมย์เลยนะคะ และตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่นะคะ
Mmm, sehr.
Morning ยามเช้าจากบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง ชุ่มฉ่ำมากๆค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
Marmelade.
Da musst du wieder so.
Bin echt. Ja.
น้องเมา
I want to touch Mama.
น้องเมา
I touch Mama.
สวัสดีครับหน่อย
Sega.
หนูเอาข้าวต้มอีกไหมมาม่าตักให้
อืมข้าวต้มข้าวต้ม
ข้าวต้ม โอเค นิดหน่อยเนาะระวังตกน้ำเด้อโอ้ดูลูกอันนี้ว่ะ ลูกกระโดนนี่เช้าใบอ่อนๆเลยกินได้ไหมนี่ นี่มาม่าจะพาดูเช้านี่สวยมากโอ้กระโดนใหญ่บ่นี่ กินได้บ่นี่ ระวังตกน้ำเด้ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลย อย่าโยนลงน้ำนะลูก
This water.
อันนี้เป็นที่พักของเราเมื่อคืนเนาะที่บุรีรัมย์นะคะ บรรยากาศดีมากๆ น่าจะมีปลาอยู่เนาะลูก มีบ้านเป็นหลัง เป็นห้อง เป็นอพาร์ตเมนต์ก็มีนะคะ รวมอาหารเช้าหกร้อยห้าสิบคือถูกมาก กาแฟข้าวต้ม ข้าวต้มอร่อยไหมลูกข้าวต้มหมู
นี่คือหมู
น้องอเล็กกินหมดสองถ้วยใช่ไหมข้าวต้มหมู
สองถ้วย
สองถ้วยอร่อยมากเลยใช่ไหม อร่อยมาก แล้วห้องพักเขาก็ดีอยู่นะคะ ดีใช้ได้เลย โอ้ยระวังลื่นลูก ฝนตก เนี่ย ยังเปียกอยู่เลยระวังนะ เช้าดอกจำปีจำปาสวยจังเลยนี่ โอ้ ไหน
โอ้
หอมบ่
โอ้ ทำไมอ่ะ
หอมไหม
ไม่หอม
ไม่หอม
ทำไมอ่ะ
อ่าฮะ นี่ไงบนหัวหนูนี่เยอะแยะเลยนี่เช้า โอ้ นี่สวยมากๆเลย บรรยากาศดีงามนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยอยู่ทางนู้น
โอ้ มา You do like this too.
ฮะฮะ
Flying.
โอเค อันนี้ก็จะมีโซนห้องพักเป็นหลังเป็นหลัง
Mama,
หืม
Mama,
หืม ปะ ได้เวลาแล้วอิ่มแล้วกลับบ้านเรา กลับบ้านเรา
Look, Mama.
หืม โอ้
You can do two or three.
ปะ โอ้ สวยจังเลยเชียว
เฮ้ย
เสียงนกน้อยเห็นไหม นกกระจอก
Mommy. Knock
เรียบร้อย อาหารเช้าเดี๋ยวเดินทางกันต่อกลับบ้านกันค่ะ อาหารหน้ามาสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Whee! Here before.
เขาเรียกปลาอะไรลูก
I don't know.
อ้าว ปลาคาร์ฟหรือเปล่า อู้ ตัวใหญ่มาก โอ้ เยอะเลยเช้า ปลาคาร์ฟ นี่
น้ำ
ตัวละกี่กิโลนี่ โอ้โห เยอะแยะเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้า
Two.
ดอกแคป่าข้างหลังหนูดอกนึงนะลูก นี่ อุ้ยหอม หอมแล้วกินได้ด้วย
Here.
ดอกแคป่า
Okay, bye.
อู้ตั้งหลายดอกเลยเก็บมาเลยนุ่น เอาไปลวกกินกับป่น ต้นใหญ่มาก
Here.
อืม เก็บมาเก็บมา ดอกสวยๆเลยเนี่ยเอา
Mom.
<laughs> โอ้หลายดอกเลยหนุนตรงนู้นตรงนี้ โอ้เหยียบ โอ้เหยียบข้างขาหนูอะโอ้ตังเกอือหือนู่นแล้วก็นี่
โอ้นี่มามี
นี่ไงตั้งหลายดอกนี่ อยู่บนกิ่งเนี่ยเชียวหลายดอกเลย นี่ อันนี้มีมดด้วย
ฮะ
หลายดอกเลย นี่เชียว
Here, what Mama made. You see? Put it on here.
หืม โอเค
Here, put it on here.
อือฮึ
Mommy, you put.
ว้า
Yeah, but leave it here.
กินได้นะนี่ อันนี้นะ
I can leave here.
ดอกแคป่า
You can get some more. You want many or what? Many. For your nang and for you.
พอยายนาง <laughs> แต่ว่ามันขมนะลูก
หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดอกแคป่าเนี่ยขม
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันต่อค่ะพี่น้อง
แต่กินได้กินอร่อยกินกับน้ำพริกกินกับป่นปลาอร่อย
ซึ่งก็เดี๋ยวจังไหนแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ในคลิปหน้าเนาะ
นู่นน่ะอยู่บนต้นไอ้เนี่ยเยอะแยะเลยหลายดอกเลยนะเห็นไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
นี่นะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ร่วงมาติดตรงนั้นน่ะหลายดอกเลย
มีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
ไม่บอกไม่เอา
สวัสดีค่ะ